สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ รดน้ำต้นไม้ได้ครึ่งเดียวนะ เอฟ ซี น้ำมีปัญหานะคะ หน้าแล้งนะ น้ำก็ไม่อยากออกเนาะ ลุงเสือกำลังซ่อมอยู่ ไหลแล้ว ได้ยินเสียงจอกๆแล้วได้แล้วบ่ มันเป็นอย่างละบัดนี้
น้ำบ่แห้งอยู่แล้ว
คอยย่านมันลดมันลงเนาะ ใส่บ่ถึงบ่ เฮาใส่ใส่เฮาบ่ลึกเด้ น้ำมาบ่ทัน
หน้านี่มันก็สั่นอยู่แล้วน้ำน้ำบ่แห้งแล้ว
หดได้ครึ่งเดียวหนึ่งอันนั่นก็ได้
ไว้ มีแต่หดบ่มาเบิ่งน้ำใดจักขึ้นบ่ขึ้น
ว่าไผสิรู้เนาะ ใดยัง
มันขึ้นก็หลายจอกๆแล้วนี่
หาแล้วจะว่ามันบ่ได้ยินเสียง
ผมมาซองเบิ่ง ออกจากน้ำขึ้นไปซองมันสิมีหยัง
<laughs>
หดหดเซ้ย
เอาก็หดตัวก็ว่าเปิดใดไว้เฉพาะเปิดบ่เต็มจักเทื่อเนาะ เปิดไว้บ่เห็นเต็มจักเทื่อน้ำ
ลกทิมต้นไม้นั่น
ฮะ
ลกต้นไม้อันทิม
โย
เปลืองน้ำ
โอ้กล้วยไม้ออกดอกแล้วเว้ย อืมยางสวยเลย กล้วยไม้พี่น้อง หากระจอกจอกถ้าเบิ่งสิไล่ได้ดนส่ำใด
ได้ล่อ บาดนี้
โอ้ยน้ำมัน ฮะ
ว่าว่าแล้วมาดึงใส่ขึ้นใหม่เลย
ดึงขึ้นไม่ก็ได้ต่อลงไปอีกแล้ว คำได้ดึงขึ้นแล้วก็ได้ ต้นไม้เหี่ยวแตบแต่ง เมื่อวานก็บ่ได้รดนะคะ เมื่อวานก็ ไฟดับ เมื่อวานไฟดับตั้งแต่เช้ายันบ่ายนะ เอฟ ซี นะคะบนน่ะเบิ่ง ต้นไม้แถวนี้เหี่ยวยุบนะ โดยเฉพาะต้นไม้เล็กๆนะคะ อย่างอื่นไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ต้นหมากพริกนะคะ นี่ สุกแดงจึงคืง พูดอะ พริกนะ ไม่ได้รดมันก็เหี่ยวนะ เอฟ ซี มันอยู่ในร่มนะคะ มันก็เลยต้นมันก็เลยไม่สมบูรณ์นะคะ ส่วนดอกไม้ก็ปล่อยเนาะไม่มีน้ำรดก็ปะเนาะแล้วแต่มันจะเหี่ยว ที่สำคัญเราจะเอามาพริกก่อนนะ รดพริกก่อน นี่ค่ะแถวนี้ก็กำลังโตเนาะกำลัง เป็นดอกกำลังเป็นลูกนะคะโอ้สุกหลายเม็ดอยู่ พริกจินดานะคะตัวนี้ มันสุกก็มันก็แก่ก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะเพราะว่าน้ำไม่พอนะ เอฟ ซี น้ำไม่พอรดนะคะ เบิ่งหมากม่วงก่อนสุกแล้วบ่ นานสุกแท้ บักม่วงนะ เอฟ ซี ให้มันสุกขาต้นมันจะได้หวานนะแต่ว่าก้นมันเหลืองแล้วนะลูกนี้เนาะ ลูกนี้ละสิสุกก่อนหมูนะคะ ก้นเหลืองแล้วนะ ก็ไว้ให้มันเหลืองกว่านี้ก่อนนะลูกเดียว เนาะลูกอื่นก็ยังไม่แก่ อันนี้ก็หัวเหลืองอ่อยๆอยู่แต่ว่าก้นยังไม่ เหลืองนะคะมีก้นเหลืองอยู่ลูกเดียวนะคะ หมักฝักทองก็โอ้ยเครือมันแห้งแล้ว มันไม่แก่นะพี่น้อง ภาษานึ่งกินดูแล้วนะคะ เอฟ ซี เหนียวนะคะ เหนียวดีนะคะมะละกอโอ้ยไอ้ฟักทองนะคะ มันสิแก่ให้อยู่บ่ แต่ว่าเครือมันก็ยังเขียวอยู่นะภาษาก็รดน้ำให้อยู่ทุกวันนะ เอฟ ซี แต่ว่าสองลูกนี้แก่แล้วโอ้เหลืองแล้วสิ เก็บแล้วตัวนี้สุกแล้วนี่ค่ะเหลืองอ่อยๆแล้วสองลูก สองลูกคู่กัน เหลืองอ่อยๆแล้ว เพิ่งจะได้รถไปแถวนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะ นึ่งข้าวสุกแล้วนะคะ โอ้ย รถยางหัวเอาไปขี่เสย สีหบิกนะคะ เบิ่งดูหันบดเข้าไป
หัวจะโดนเจ๊
แต่เมื่อวานนี่ ก็ขี่เสยคือกันแล้วบ่ได้เบิ่งแล้วพอมึงทวงว่ารถบ่มีลม
ไปสิไปรู้แล้ว
ไป ปะเฮือนตาใหม่พุ่นแล้ว รอน้ำอีกแล้ว เอฟ ซี นะคะ นี่อย่างแถวนี้นะ ยังไม่ได้รดเนาะ ต้นไม้ใหญ่ก็จะพักไว้ก่อนเนาะ เราก็จะรดแต่เฉพาะต้นไม้เล็กนะคะ นี่ค่ะ อย่างพวกต้นมะม่วงอย่างนี้ไม่ต้องรดน้ำก็ได้แล้ว เพราะว่ามันโตแล้วนะ อ่า ของพวกนี้มันทนแล้งนะคะ โอ้ กำลังเป็นดอกนะคะ มะม่วงต้นนี้ เออ เป็นดอกลายช่ออยู่ โอ้ มาเป็นลูกน้ำหลังหมูนะคะ เป็นดอกกำลังแตกยอดเนาะ ภาษาว่าปีหน้านะมันถึงจะเป็น แต่ว่ามันมาเป็นปลายปีนะ เอฟ ซี สิจับไผ่อยู่บ่เป็นดอกน้ำหลังหมู งาอันนี้มี
ไปเก็บออกเด้อเด้อ
เห็นอยู่ฮะ
อ่าอีสูอีสอง
อยู่ไส
อันนี้
เป็นหยัง
ยึดออกกินบ่
มีการสงสัยสิไปสงกรานต์ทางใดบ้าง
เปิดตัวนี้บ่เดี๋ยวให้ข่อย
ฮะ
เดี๋ยวให้สีแดงๆเนาะ
สีเขียว
ตัวนี้บ่
ตัวนี้ล่ะ หรือเขาเอิ้นสีแดงบ่อันนั้น
สีแดง
เออ ใส่ไปเปลี่ยนน้ำมันยาผ้าอีกบ่เสือสีฟ้า
เดี๋ยวก็มีคำดาวให้กับคนละตัวนี้
ใส่เจ้าของใส่อันตัวใหม่ไปไปเปลี่ยนเอาของยายมาเซยดูน้ำนะ เอฟ ซี กลัวมันไม่ขึ้นเนาะ น้ำไม่พอใช้หน้าแล้งยังไหลอยู่บ่
ไหลแล้ว
ฮะ
ไหลแล้ว
บ่
ว่าจะไม่เป็นห้าเปิดน้ำเลยน้ำให้น้ำลดน้ำมันลง
ว่าแม่นเศร้าไหลละสิ
ใส่หัว
แต่ว่าฟังเสียงมันได้ยินดอกวะ
บ้าง
เศร้าได้ยินเสียงก็จะได้ถอดได้ ไปแล้ว ไปเลาะทางใดอีกเนอกบาทนี่เนาะ
หาถอนรถกันหน่อยก็
ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ โอ้ย อีห่างเพิ่นไปแล้ว สเตอร์รูดดังแคกแคกอยู่